วันนี้ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ อาหารหวานคาวคือวางเต็มอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงเชื่อมนะคะเพื่อนๆจ๋า มะม่วงเชื่อมเราเก็บไว้ในตู้เย็นมีสต็อกอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็เมนูของเราวันนี้เป็นอาหารทานง่ายๆค่ะ อาหารตามสั่งนะคะ เราก็จะทานเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ ร้านนี้เพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เราย้ายที่อยู่ใหม่นะคะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวเรามาลองชิมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราสั่งไปเป็นกะเพราหมูสับนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่า ร้านนี้จะติดหวานไปนิดนึงนะคะ ไม่นิดเท่าไหร่นะคะ ออกค่อนข้างมากนะคะเพื่อนจ๋า กินเข้าไปคือ หวานแบบ หวานฉ่ำๆเลยค่ะ หวานฉ่ำๆเลย ถ้าเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราจะได้ ความความหวานจาก น้ำมันหอย อยู่แล้วนะคะ แต่พอเขาใส่น้ำตาลปุ๊บมันจะหวานโดดไปนิดนึงนะคะ เป็นกับข้าวที่หวานโดดนะคะ ไข่ดาวเราก็สั่งแบบ ไข่ดาวสุกมานะคะวันนี้ เพราะว่า เป็นร้านใหม่เรายังไม่ เรายังไม่รู้ว่า ฝีมือเขาอยู่ประมาณไหนนะคะเพื่อนจะ ปกติอาหารตามสั่งจะ สั่งร้านประจำที่แบบ คุ้นเคยนะคะ เวลาสั่งเขาก็จะทำแบบ รสชาติได้ถูกใจเรา แต่อันนี้ก็คือว่า ก็ก็ยังมีความหวานนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ไม่ค่อยกล้ากินมะม่วงเชื่อมเลยนะคะ เพราะว่า ทานอาหารก็เป็นคล้ายของหวานแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า งั้นก็แปลว่านะคะ เราก็คือ กินหวานกินคาวไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ต่างกันนะคะเพื่อนจ๋า มะม่วงเชื่อมยังมีรสแบบ หวานอมเปรี้ยวนะคะ อันนี้คือ หวานฉ่ำๆเลยนะคะ เพื่อนจ๋ารีวิวกับข้าวมื้อนี้นะคะ ที่เห็นนะคะที่เห็น หกสิบบาทนะคะ มีไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานต่อเลยนะคะเพื่อนจ๋า หวานกลมกล่อม ทั้งวันวันนี้ค่ะ ชีวิตเติมหวานค่ะ